สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู่ขู่สู่คน เอามื้อนี้เดินทางเอานกกินมาให้คุณพ่อคนพิการพี่น้องนะครับบ่ทันได้กินข้าว ว่าหิวข้าวว่าท่านพี่น้อง นะครับมาฮอดว่าหิวข้าวแห้งฝนก็ตกพาสายฝนมาพี่น้อง นะครับแอดกะ ยังเสียล่ะพี่น้องก็จ้างพี่น้องเห็นล่ะที่รถตากฝนมานะครับ นี่ของกินซื้อมาพี่น้อง น้องอยู่น้องกินมื้อนี้ซื้อเบิดประมาณ460 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่น้อง FC สุขุทุกคนให้รับทราบรับฟังนำกัน กับผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญ นะครับ หรือว่า เก อนง โน่นครั่งนะครับให้เพิ่นรับทราบนำผู้เจ้าของเงินเพิ่นพี่น้อง นะครับ เอา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ใส่ผ้าดีๆเด้อ ห่อไว้อย่าให้คนเห็นหำ ปิดไว้ดีๆปิดไว้ดีๆหิวเข่าวะเตี้ย หิวเข่าวหิวน้ำ สันกินเข่าวเตี้ย กินเข่าวไป
บัว
บ่เตี้ย
ครับ
โอ้ เอาพี่น้องบ่ท่านกินเข่าวพี่น้อง นะครับ สภาพอยู่เด้อพี่น้องนะครับ เอายางไว้ก็บ่ใครย่างพี่น้องคนมาลักเอาของเราคนมาลอยเอาไปกิน ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอามาให้บัดนี้คนก็มาลอยเอาพี่น้อง นะครับลอยเอาบ่แม่นลอยเด้อพี่น้องย่างมาเอาเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่ซอยเหลือบ่ได้พี่น้อง นะซอยเหลือตัวเองบ่ได้ เอาพี่น้องนะครับขอบคุณขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่สายบุญ สู่ขู่ทุกคนเด้อนะครับ FC ทางช่อง ขอบพระคุณเจ อะนงนน โนนข้างนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณ อาจารย์ ทางจุฬานะครับที่ซอยเลียคุณพ่อ100 บาท สำหรับคุณเจอนง โนนข้างนั่นก็ซอยเลียคุณพ่ออีกรอบที่สองเป็น1,000 บาท แล้วก็ เก วิลาวันนะครับซอยเดียคุณพ่อขายอยู่ขายกินให้ผมไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาไว้ให้เพิ่นกินแล้วพี่น้อง200 บาทนะครับมื้อนี้ผมได้ซื้อน้ำอยู่น้ำกินมาให้ คุณพ่อเพิ่นเราเด้อพี่น้องเด้อเป็นจำนวนเงิน ที่คุณ แม่หรือว่า เจ อนุงนะครับเพิ่นโอนมาครั้งก่อนนั่น1,000 บาทนะครับครั้งก่อนผมซื้อไป500 บาท ครั้งนี้ผมซื้อหมดไป460 บาทนะครับเดีย ก็สิเหลือเงินอยู่ รวมทั้งเบิดที่ของคุณพ่อ คนพิการนี่ 1,300 บาทเด้อพี่น้อง340 บาทพี่น้องเนาะไล่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้องกันเบิดสุบาทสุสลึงพี่น้องบ่เข้าพกบ่เข้าเนี่ยบ่เข้าตัวบ่กินของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อคือให้เพิ่นคือให้เพิ่นพี่น้องนะครับ เอาบัดนี้ ให้น้องรอเบิ่งรอชมน้องกันนี่คือของคุณพ่อเพิ่นพี่น้องนะครับ เอา เดี๋ยวอย่าฟ้าวเอาเข้าไปเด้อสิถ่ายให้เพิ่นเห็นก่อนเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนสิถ่ายให้เอฟให้เพิ่นเห็นซะก่อนอย่าฟ้าวเอาเข้าไป ครับผมเอาพี่น้องนะครับ นี่คือสภาพเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
เฮ้ย
ไล่หมาเด้อ
อีเดียว
หมา เอาพี่น้องนะครับ สภาพ บ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแอดกะ ถึงเปียกฝนพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเด้อสิไล่เพิ่นเบิง นี่แหละพี่น้อง นะครับเบิ่งสภาพแอดพี่น้อง นะครับ ตากฝนสิล่ะพี่น้อง ตากฝน เห็นว่าพี่น้องสภาพแอด ตากฝนสิล่ะ นี่ต้องเสียกันฝนมา
ไปก็
สภาพพี่น้องนะครับ
ฮะ เอาไว้ใส่ฝุ่น เดี๋ยวสิฝุ่นเอาไว้เลย
เอาบัดนี้สิไล่ให้ เพิ่นเบิ่งอันนี้50 บาทพี่น้อง นะครับอันนี้กะขนมนี่ก็40 บาท อันนี้กะ
เขา
อันนี้เขาพยาศักดิ์50 บาท
จาก
นะครับอันนี้กะ เขาตัวไอ อันนี้เขาอัน เขาอีหยังเนาะเขากั้มเขา อันนี้เขาอันนั้นนะพี่น้องเขาเมา20 บาท
เขาเมา
อันนี้ปลานิ่น60 บาทพี่น้อง
ครับดีเลย
พี่น้องไล่บังเด้อ นะครับอันนี้กะ ผัดหมี่ กับแก้วบองพี่น้องแก้วบองก็10 บาทผักมี20 บาท
ได้เลยครับบอง
ครับ อันนี้ข้าวโพด
ดีครับดีแล้ว
ข้าวโพดก็20 บาท
ดีครับ
บัดนี้ อันนี้ ข้าว40 บาทพร้อมกับ ไก่ทอด100พี่น้อง
ดีครับ
เอาอันนี้100อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมน้ำกัน
ครับ
นะครับนี่คือ เอามาให้คุณพ่อคนพิการพี่น้องนะครับเอาคุณพ่อคนพิการ ขอบคุณพี่น้อง FC แน่
โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
ขอบพระคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณ FC ทางกรุงเทพทางเมืองนอกเมืองหน้า FC
ซี
ครับ เพิ่นได้เงินเพิ่นได้นี่ เงินเพิ่นได้ซื้อมาให้ผมเป็นสะพานบุญผมเป็นคนไปซื้อมาให้
ครับดีแล้ว
นะครับเงินทองอันใดที่มันเหลือผมก็จะเก็บไว้ซื้อมาให้เทียรุ่น
สุดเด้อบอก
นะครับ
ซื้อเอาเงินไหมเนี่ย
อันใดก็ครับ
เสียฝนไหมเนี่ย
อันใดก็
เสียฝนนี่
เสียกันฝน
ไม่แน่
เอามาให้แน่
ครับ
โอ้อยากได้เสียกันฝน
ครับ
เอาจากผืน
โอ้ยให้
เอาจากอัน
มันรถ
อยากได้เสียกันฝนสั้นพี่น้องครับผมครับผม
เสียกัน
เสียเหตุงาน
ครับ
ครับผมอยากได้เสียเหตุงานอยากเสียกันฝนฝากไปถึงพี่น้อง FC เด้ออีพอเราอยากได้เสียกันฝนกับเสียเหตุงานว่าสั่นเราจะไปเหตุงานอย่างบุ นะครับเอา
เสียยาเลยเสียยาเลยครับ
เสียหยาวะที
ครับ
หิวเข่าวะนี่
วันนี้คือไหน
หิวข้าวบ่พ่อ หิวข้าวบ่
เราเนี่ยท่านเห็นอยู่เลย
เจ้ปิ้งปลาปิ้งทอดไก่เด้อนั่น
ครับผมครับผมครับผมเลย
ทอดไก่ เขาก็ซื้อมาให้พร้อม
ครับดีครับดีครับดีครับ
เอามันคำทาง ผมจะกลับบ้านแล้วครับอำเภอชุมแพก็ประมาณ 100 โลก็จะฮอดชุมแพ
ไปครับดีครับคุณดี ดี ทุกคน
นะครับเดินทางมาจากสารคามมาฮอดมานี่กะ80
โอ้ย
กว่ากิโลพี่น้องจากสารคามมาหาคุณพ่อ
ครับดีครับ
อยู่นี่ 80 กว่ากิโลบ้านนี้เดินทางจากบ้านคุณพ่อไปนี่หาชุมแพก็100 โลพี่น้องนะครับเดี๋ยวนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาแล้วพี่น้องนะครับฝากพี่ฝากน้อง FC สายบุญสู่ผู้ทุกคนเบิ่งกันแลกกัน
ดีเลย โชคดี
ขอบพระคุณนะครับ
ครับโชคดี
เจอนง นุ่นครั่งนะครับทางกทมทางสมุทรปราการ ที่ท่านด้วย
โอ้ยไก่ไก่ดิ
ได้ซอยเหลือคุณพ่อคนพิการ
ครับดีครับ
ในครั้งนี้ 2ครั้งแล้วที่เพิ่นซอยพี่น้องครั้งแรกเพิ่นซอยมา 1,000 บาท
ครับดีครับดีครับดีครับ ดีครับดีครับ ดีครับดีครับ
และครั้งที่2เพิ่นซอยอีก 1,000 บาทนะครับแล้วก็ขอบพระคุณ เก วิราวันนะครับซอยคุณพ่อคนพิการ200
เอ้ยวัน
บาทและก็ขอบพระคุณอาจารย์อยู่ทางจุฬา100 บาทและขอบพระคุณ FC ที่ไม่ประสงค์ออกนาม100 บาทนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับเงินทอง
ดีครับดีครับ
ของพี่น้องโอนผ่านช่องมาผมเป็นสะพานบุญเป็นคนซื้อกับเขาวให้คุณพ่อนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ผมจะเป็นผู้ซื้อให้นะครับเอาไว้นี่บ่ย่างดอกพี่น้อง
ไปเลย
นะครับซื้อมาหลาย
ไปเลย ไป
ก็จะกินบ่เบิดก็สิบูดคืนทิม
ครับไม่รู้
นะครับซื้อมาหน่อยก็สิบ่อิ่มอันนี้กะว่าซื้อไว้กิน2 มื้อ
อะไร
นะครับมื้อ2 มื้อนะครับพอเบิดแล้วผมก็จะซื้อมาใหม่นะครับเหลือเงินอยู่ 1,300 บาทเด้อพี่น้องเด้อแจ้งให้เจ้าของเงินเพิ่นได้รับทราบ รับฟังได้รู้ได้เห็นนำกัน นะครับ
ครับครับ
เอาพี่น้อง นะครับตัวเลขแนวทางกับที่ตัวเก้าเก้าแล้วพอ
ครับตัวเก่าแล้วครับ
ตัวไหน5 6 6 4เตี่ย
ครับ
64ตัวเก้า
ตัวเก่าแล้ว
ตัวเก่าแล้วพี่น้องเด้อเอาสภาพเพิ่นก็โยงที่ละเอียดเพิ่นก็จะเข้าไปในบ้านเพิ่นละพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปในบ้านแล้วเตี่ย
ไปแล้ว
ครับผม เมียนได้บ่เนี่ยหรือจะให้ผมเมียนให้
ไม่โดนไม่โดน
เมียนเอาได้บ่
ได้ครับได้อยู่
ได้อยู่เตี่ยเก็บไว้ดีๆเด้อมาที่กินเด้
ครับได้อยู่ ครับไปแล้ว
เก็บไว้ดีๆนะครับเอาพี่น้องนะครับขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญสู้ขู่ทุกคนนะครับที่ซอยเหลือคุณพ่อดวง เฮงกับคุณพ่อคนพิการในครั้งนี้
ครับครับ
นะขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง นะครับสำหรับคุณแม่
เฮ้ย
อนงนน คลั่งนะครับขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ
ครับ ครับ
นะครับหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาท่าน
ครับ
ทำบุญทำทานนำคุณพ่อคนพิการครั้งนี้
ดี ครับดีครับ
ก็ขอบุญกุศลส่วนนั้นกลับขึ้นยอดไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่าร่วมถึงเก
ครับดีครับ
วิลาวันกับ อาจารย์อยู่ทางจุฬาหรือว่าคนที่พระท่านประสงค์ออกนามนะครับขอกลับขึ้นหาท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับท่านทำดีในครั้งนี้ก็ขอบุญกุศลคุ้มครองท่านปลอดภัยมีความสุขความเจริญร่วมถึงครอบครัวของท่าน นะครับเอาผมกะเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องมีบางใดที่เป็นตาทายถ้ำหรือว่ามีบางใดที่เป็นทุกข์ตกทุกข์ได้ยากแจ้งมาทางช่องทวีคนเดิมได้เด้อพี่น้องเด้อภาคอีสานผมจะเดินทางไปทายถ้ำให้พี่ให้น้อง
ครับครับครับ
สู่ขู่สู่คนสู่บอลพี่น้องด้วยรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าคือเก่าแหละพี่น้องตากฟ้าตากฝนไป
อันเก่าเลย
ครับขี่มอเตอร์ไซค์พอบ่มีรถมอใหญ่คือเพิ่น
เออสั่งงั้น
ครับขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ตัว
เออเลย
โก้ตัวมอเตอร์ไซค์ ตากแดดตากลมเด้
อันนี้นะครับนี่เด้อ
ครับผมฮะหัวล้อแล้วพี่น้อง เห็นว่าแอดทวีคนเดิมขี่มอเตอร์ไซค์
ครับไม่รู้ครับ
หัวล้อ
ไม่รู้
อะไรก็ว่า
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับ
ดีแล้วเต้เอาพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมเสียเสียบุญ
ตัวไหนก็
เห็นที่เสียเสียบุญละ
อย่าลืมเสียกันฝน
อย่าลืม
ครับผมครับผมงวดหน้าเด้ออีกวันสองสามมื้อเด้อกลับจากอำเภอชุมแพมาประมาณวันที่30 30วันที่ 1เดี๋ยวที่ซื้อมาให้
ไม่บอกว่าไม่บอกเสียเสียบุญ
ครับผมที่ซื้อมาให้เอา
ไม่ได้ไม่รู้
สำหรับคลิปนี้ พี่น้องได้ยินได้ชมได้เบิ่งได้ฟังนำกันแล้วซื้อของในครั้งนี้460 บาทพี่น้องนะครับเหรียญนั่นแอดที่เป็นผู้เก็บไว้ให้เพิ่น
เจออะไรเจออะไรเจออะไร
นะครับก็ที่ทยอยซื้อมาให้อีก 3 ครั้ง
เจออะไรเออไปที่
4 ครั้ง 3 ครั้งก็ครั้งละอีกละ400พี่น้องเนาะ
ครับ
เหรียญเงินอยู่ 1,300 บาท นะครับแอดก็จะเป็นผู้ดูแลเงินให้นะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับทางช่องก็จะเป็นคนดูแลนะครับพร้อมกับอาหารการกินนะครับซื้อ2-3 มื้อสิแวะมาครั้งหนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าผมอยู่ไกลทางอำเภอชุมแพห่างกัน100 กว่าโลพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาติดตาม
ครับดีครับดี
รับชมและรับฟังตัวเลขแนวทางของคุณพ่อคนพิการ64ตัวเก่าเด้อพี่น้องบ่เปลี่ยนแปลงฝากพี่น้อง FC สายบุญสู่สู่คน ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาติดตาม รับชมและรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมพี่น้องมักแล้วพี่น้องชมแล้วเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมนำในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตัวศาสตร์ทวีคนเดิมในพี่น้องขี่รถตากฟ้าตากฝนมานับอยู่ไกลไปไหนก็มาพี่น้องขอแต่ว่ามีน้ำมูกน้ำมันนะครับแต่บ่มีน้ำมันก็มาบ่ได้คือจังว่าล่ะพี่น้องนะครับเดินทางมาจากสารคามแต่เมื่อเช้านี้ว่าจะมาฮอดพี่น้องช่วงเวลา 17 นาฬิกาแล้วนะครับจากนี้จะเดินทางกลับอำเภอชุมแพ800 กว่ากิโลพี่น้องประมาณ110 โลแล้วพี่น้องเนาะออกจากนี้ไปนะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีสู้ขู่ทุกคนพี่น้องเฮงๆปังๆขอให้คุณแม่อนุงนุ่งข้าง นะครับร่วมถึงเก้ วิลาวันนะครับกับคุณพ่อ จุฬาอยู่ทางกรุงเทพหรือว่า FC ที่ไม่ประสงค์ออกนามอยู่ดีไม่แห้งมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
สุขทุกคนด้วยพี่น้องสวัสดีครับ
ครับดี